อยากกินผัดฉ่าปลากระพงครับ แต่ว่างบหมด แล้วก็ขี้เกียจออกไปซื้อด้วย จัดนี่เลยครับ เป็นผัดฉ่าปลากระป๋องแทนไปเลย <laughs> อร่อยเหมือนกันครับ เข้มข้นจัดจ้าน เริ่มเปิดปลากระป๋องมาเลยครับ สองกระป๋องครับวันนี้ แล้วก็เทไปเลยครับ ไม่ต้องถามนะครับว่ายี่ห้ออะไร ปลากระป๋องก็คือปลากระป๋องครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ตั้งกระทะครับ น้ำมันเล็กน้อย แล้วก็พริกกระเทียมตำโขกลงไปเลยครับ ผัดให้เหลืองหอมเลยครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิม ใส่น้ำพริกเผาลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ผัดต่อเลยครับ ผัดให้น้ำพริกเผาแตกตัวออกมาให้หมดเลยนะครับ สีสันเขาก็จะออกมาเริ่มเข้มข้นเริ่มสวยงามขึ้นแล้วครับ เติมน้ำไปเล็กน้อยครับ ให้มันคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อย กลิ่นก็จะหอมฟุ้งตลบอบอวนไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ ดูน้ำจะน้อยไปหน่อยหนึ่งก็เติมไปอีกสักนิดนึงครับ แล้วก็มาเริ่มปรุงรสชาติกันแล้วครับ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ ตัดน้ำตาลทรายไปอีกสักครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผัดต่อให้ทุกอย่างละลายให้เข้ากันให้หมดเลยครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ค่อนไปทางเบาครับ ผัดไปเรื่อยๆอีกหน่อยครับ ตามด้วยถั่วฝักยาวสามฝักนะครับ มาหั่นเป็นท่อนๆ แล้วก็ลงไปเลยครับ กระชายซอยอีกประมาณห้าสิบกรัมครับ กะโดยสายตาเอาก็ได้นะครับ หรือชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยครับ ผัดจนถั่วฝักยาวเริ่มสุกขึ้นมาเลยนะครับ สีเขาจะเขียวสดขึ้นมาเลย แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าเหลืองเขียวแดงลงไปเลยครับ สามสีเลย สีสันออกมาจะได้น่ากินมากๆครับ ตามด้วยพริกไทยอ่อนนะครับ เด็ดออกมาประมาณสามพวงครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ถึงเวลาพระเอกของเราแล้วครับ ปลากระป๋องครับ มีน้ำลงไปด้วยนะครับ เพิ่มความอร่อยขึ้นด้วยนะครับ อย่างเงี้ย ผัดอีกสักเล็กน้อย แล้วก็ใส่ใบมะกรูดฉีกตามลงไปด้วยครับ ผัดให้ใบมะกรูดสุก แล้วก็ทุกอย่างให้สุกให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ เป็นครั้งสุดท้ายละ ในขั้นตอนนี้ใครอยากจะเพิ่มเติมใบโหระพาหรือใบกะเพราลงไปก็ได้นะครับ เลือกเอาครับเมนูนี้จะเป็นกับข้าวหรือจะเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ ถ้าข้าวสวยร้อนๆมาก็หมดหม้อตามเคยครับ ลองทำกินกันดูครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูไม่ยากอย่างที่คิด